สวัสดีครับ พี่ๆนะทุกท่าน ที่เข้ามารับชมช่องตกปลาสายหวานนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายหวานครับ วันนี้ก็ตามสัญญาครับจะมาตั้งทุ่นให้ดู แต่กล้องซูมยังไม่ได้หรอก ใช้กล้องตัวเก่านี่นะครับ เลนส์ซูมเขาไม่ส่งมาให้5 วัน 6 วันแล้ว ผมเลยยกเลิกออเดอร์ไปเลย เดี๋ยวสั่งใหม่ครับ วันนี้ก็จะมา ตั้งทุ่น บาลานซ์แตะสไตล์สายหวานนะครับ ว่าตั้งยังไง ทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตั้งทุ่นบาลานซ์แตะสไตล์สายหวานก็จะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆครับ จะเป็นบาลานซ์แตะจะใช้คันระยะ 2.7 ครับเป็นคันไดว่าไผ่ข้อเงินก็สาย main ก็จะเป็น 2.0 ชิงหน้า 1.5 ตัวเบ็ด 0.5 จีนุครับเหมือนเดิม แต่เราจะมาตั้งทุ่นกันและมาดูอาการทุ่นกันครับว่าจะเป็นยังไง ไปเราไปตั้งทุ่นกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา เริ่มเลยครับ วันนี้ใช้คันไดว่าไผ่ข้อเงินนะครับ ระยะ 2.7 ตกแบบบาลานซ์แตะ สไตล์สายหวาน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า ตั้งทุ่นบาลานซ์แตะสไตล์สายหวานเขาตั้งกันยังไง เพื่อเป็นแนวทางให้นานะหลายๆท่านทั้งมือใหม่และมือเก่า ลองเอาไปใช้ดูนะครับเป็นไดว่าไผ่ข้อเงินนะครับสาย main ก็เป็น ขนาด 2.0 นะครับ line stopper 3 ตัวข้างบน แล้วก็ต่อไปก็เป็นตัวเสียบทุ่น แล้ว line stopper 2 ตัว ล็อกทุ่นไว้ไม่ให้ทุ่นเลื่อน ส่วนทุ่นผมก็จะใช้ทุ่นขนาด body ยาว 11 เซน ความโต 5 มิลก็จะมาเจอ line stopper อีก 2 ตัว แล้วก็ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกอะไร หลอด ไว้มาตะกั่วผมใช้ตะกั่วแบนนะครับใช้ตะกั่วฟิวก็ได้ แต่ผมใช้ตะกั่วแบนเพราะผมมีตะกั่วแบน แล้วก็ ล็อกด้วย line stopper อีก 2 ตัวล่าง ต่อไปก็จะเป็นลูกหมุนตัวเล็ก พอถัดจากลูกหมุนตัวเล็กลงมาก็จะเป็น ตัวเบ็ด2ตัวครับ ของผม ตัวสั้นยาวประมาณ15เซน ตัวยาวยาวประมาณ20เซน ก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วน นะบางท่านอาจจะสงสัย ไอ้เม็ดแดงๆอยู่ตรงปลายนี่มันคืออะไร ผมมาใส่ไว้เฉยๆครับมันจะได้มองเห็นได้ชัด เวลาเรามองทุ่นเราหันไปทางอื่นแล้วหันมาดูทุ่นอีกทีบางทีเรา มองไม่เห็นทุ่นจึงนึกว่าปลาดึงลงไปเราวัดแล้วแต่ถ้าเราใส่ตัวนี้แล้วมันช่วยได้นะครับ จะเห็นทุ่นได้ชัด ว่าตอนนี้ ทุ่นเรายังอยู่ในสภาพไหนเผื่อเราหันไปมองทางอื่นแล้วหันกลับมานี่ ไม่เห็นทุ่นเราวัดมาเสียโอกาสเพื่อปลากำลังเข้านะครับ ผมจะตั้งอยู่ที่ประมาณ7ข้อ4นะครับ ตั้ง7ตก4นะครับ หรือตั้ง7ตก3ก็ได้แล้วแต่ครับเพราะเวลาเหยื่อขอสั้นหมดขอสั้นจะลอยขึ้นขอยาวก็ยังแตะพื้นอยู่ ประมาณนี้ ตามเคล็ดลับที่ผมทำอยู่คือ เอาหางทุ่นมาวัด ระหว่างขอสั้นขอยาวครับ หางทุ่นวัดขอสั้นขอยาวแล้วผมได้ประมาณ2ข้อ3ข้อผมก็ตก4ข้อ เวลาขอสั้นเหยื่อหมดแล้วมันจะลอยขึ้นมา อยู่ที่ประมาณ6ข้อสีหรือเกือบ7ข้อสี ปลาจะฉวยเหยื่อตอนที่ เหยื่อขอยาวไปกองรวมกับเหยื่อขอสั้นที่มันละลายไว้ นะครับ เราสร้างทุ่นก่อน ให้ได้7ข้อสี ได้แล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 7ข้อสีแล้วครับ การตั้งทุ่นแบบนี้ที่ผมจะตั้งให้ดูนี่ จะเป็นแบบตั้งฉากกับพื้น90องศาแน่นอนนะครับเพราะว่ามันมีเทคนิคนิดหน่อยครับ ถ้าไม่ใช้ตัวนี้อาจจะเป็นสายรั้งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไง โอเคนะครับ นี่เทคนิคผม อันนี้ผมซื้อมา20 บาทครับ ผมสีเหลืองที่ใหญ่กว่าสีแดง นี่หางทุ่นนะครับ ผมสีเหลือง ร้อยเข้าไปเลยครับ ร้อยเข้าไป ถึงโคนทุ่นโคนหางทุ่นเนี่ยจะเหมาะที่สุด ถ้าเราจะใส่ตุ้มสีแดงให้เราใส่เลยนะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ปลายทุ่น อันนี้โคนทุ่น ลักษณะของตัวทุ่นนะครับ ครับ ได้อย่างลบมาละ มาเกี่ยวที่ตัวสั้นนะครับเบ็ดตัวสั้น ตัวยาวมาเกี่ยวด้วยเลยก็ได้ เป็นสองตัวอย่างนี้ นะครับทีนี้ก็หาระดับน้ำเลื่อนลาย stopper ขึ้นไป หาดับน้ำครับ เพื่อที่จะให้ได้4ข้อสีนะครับสำหรับผม หาดับน้ำไม่ได้4ข้อสี ลองดูกัน ประมาณนี้ครับ4ข้อสี 1 2 3 4โอเคครับ ก่อนตกครับเอา ยางลบออกครับ เอาเม็ดโฟมสีเหลืองออกด้วยนะครับก่อนตก เพราะถ้าใส่มันจะพยุงเหยื่อ อาการไม่ชัวร์ให้เอาออกด้วย เม็ดโฟมสีเหลืองช่วยในการตั้งทุ่นนะครับให้ทุ่น ตั้งฉากกับพื้น 90 องศาครับ ออกแล้วครับแล้วก็ใส่เม็ดโฟมสีแดงเข้าไปเหมือนเดิมที่ปลายทุ่นถ้าไม่ใส่แล้ว มันจะเพี้ยนนะครับเม็ดโฟมสีแดงจะเป็นตัวทำให้เรามองเห็นชัดนะครับเหมือนเดิมครับ ก่อนตกเอาเหยื่อก่อน ขาดไม่ได้เลยครับการเอาเหยื่อเรียกปลา ก็ไม่มีอะไรมากครับ น้ำ กระหลำหรือหัวอาหารที่เราจะตกเหยื่อที่เราจะตกแล้วครับ คนให้เข้ากัน แล้วเราก็ไปอ่อยเลย ครับสำหรับเหยื่อที่เราจะตกวันนี้ ก็จะเป็น เหยื่อของตกปลาสายหวานนะครับ เหยื่อช่องตกปลาสายหวาน คิดค้นผลิตขึ้นมาเองครับ ที่ใช้อยู่ทุกๆคลิปก็คือเหยื่อตัวนี้แหละครับ ครับ จะใช้เหยื่อก็ ปริมาณ นี่ถ้วยตวงนะครับ ถ้วยตวงขนาด200 มิลลิลิตรครับใช้แค่นี้ครับ ตกแต่ละครั้ง แล้วก็ปิดฝาเก็บไว้ น้ำที่ใช้ครับ 70% ครับ 70% ของถ้วยตวงครับอย่าง200 มิลลิลิตรก็เหลือประมาณ150 140นะครับ ใส่เข้าไปครับ ทิ้งเหยื่อให้อิ่มนะสักพักก่อน ทีนี้ก็คนครับคนนะครับไม่ขยำนะครับ เราจะไม่ขยำครับ มันเข้ากันดีแล้วเราก็ ปล่อยให้เขาเซตตัวสักพักครับ เหยื่อ มีน้ำล้างมือด้วยนะครับต้องมีน้ำล้างมือไว้ตลอด ไว้จุ่มมือเวลาปั้นเหยื่อ ตอนนี้ รอก่อนนะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้สัก5 นาทีก่อน ประมาณ5 นาทีแล้วครับ เรามาตกกันเลยครับ มาลุ้นกันครับเหยื่อเม็ดแรกอาการเป็นไงมาดูกันครับ วิธีปั้นเหยื่อของผมก็ อันนี้จุ่มน้ำหน่อยๆแล้วครับ แล้วก็ปั้นใส่ตัวเบ็ดเข้าไป ถ้าเหยื่อเละจัดมันมีวิธีแก้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้อีกทีครับ จะไม่ปั้นใหญ่ ปั้นพอดีคำประมาณนี้ เราไปดูกัน จมไปแล้วครับโอ้ ไม่ได้ตัวครับ ส่วนแรกไม่ได้ตัวครับ เอาครับ การแก้เหยื่อเละไปนะครับ ใส่ประมาณ กำมือนิดๆนะครับโรย เผา เหยื่อไปเลย ทีนี้ก็คน คนเหมือนเดิมนะครับไม่ขยำนะครับ ตอนเผาอย่าไปใส่มันเยอะนะครับ ถ้าเผาใส่เยอะแล้ว มันจะพาให้เหยื่อ แตกตัวช้าครับ เผาก็คือ เราเผาให้ เหยื่อใหม่มาดูดความชื้น ของเหยื่อเก่าเข้าไป ทีนี้ก็ได้ละ เราก็จะปั้นเหยื่อ ตกต่อไปมาครับมาลุ้นกัน ส่งเหยื่อไปเลย ถอนครับ ได้ตัวแล้วครับ ปลาตะเพียนครับ บาลานซ์ก็ถอนได้นะครับได้ปลาตะเพียนครับเปิด ตัวแรกเป็นปลาหมานครับเก็บไว้ครับ จมครับ วัดครับ ปลาตะเพียนครับ มาลุ้นกันต่อครับ เราตั้งทุ่นให้ตั้งฉากกับพื้น 90 องศานะครับ โอกาสวัดตัวได้ตัวมีสูงครับ เพราะการทุ่นจะชัดเจนเป็นอาการปลากินหรือ อาการ ปลาชนสาย บาลานซ์แตะจะดูออกง่ายครับ ประมาณนี้ครับ ตอกครึ่งข้อก็เอาครับ ข้อครึ่งข้อก็เอาหมดครับ ประมาณนี้ครับปลา ไซส์ ปลาตะเพียนครับ ต่อครับ มาดูกันต่อครับ ลงไปแล้วครับ ปลาอะไร ปลาตะเพียนครับ สังเกตนะครับเขาจะกินขอยาวนะครับ เห็นป่ะไม่รู้ เขาจะกินขอยาวนะครับ ต่อครับ ตั้งบาลานซ์แตะสไตล์สายหวาน วัดปลาค่อนข้างชัวร์ครับเข้าปากทุกตัวครับ อาการค่อนข้างชัดเจนนะครับ ยังไงก็ฝากน้าๆด้วยนะครับ เอาไปใช้ได้นะครับ ถ้าน้าๆถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากติดตามช่องสายหวานด้วยนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ จมไหมแล้วครับ ปลาหมอครับ ปลาหมอครับปลาหมอกินชิ่งยาวเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยครับปลาหมอตัวเล็กอยู่ ลุ้นกันต่อครับ ตั้งทุ่นสไตล์สายหวานนี่ ใช้ได้ผลนะครับผมทดสอบเทสทดสอบมาหลายหมายแล้ว ไม่เคยพลาดนะครับ แต่นะต้องตั้งให้ได้ 90 องศานะครับตั้งฉากให้สายตั้งฉากกับพื้นนะครับ พยายามอย่าให้สายรั้งนะครับ เพราะเราจะอ่านทุ่นยาก บางทีปลา กินปลาตอดเนี่ยทุ่นมันขยับขยับมาจน เหลือเท่าที่เราตั้ง ว่าเหยื่อหมดแต่เหยื่อไม่ได้หมดหรอกครับเพราะสายมันรั้งปลามันตอดเข้ามายังไงก็ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับมาลุ้นกันต่อ จมไปแล้วครับ ปลาตะเพียนครับ ขอยาวนะครับ ซัดขอยาวนะครับ มาครับหาตัวปิดเกมกันครับ กลับบ้านละหมดเวลาแล้วครับ ปลากำลังจะเข้า คนก็หมดเวลา แต่ว่าช่องตกปลาสายหวานเป็นช่องตกปลา หามาทำกับข้าวนะครับมีเวลานิดหน่อย ก็ออกนะครับ มีเวลาชั่วโมงกว่าแล้ววันนี้ มาตั้งทุนให้น้าดูด้วย เน้นหาปลาทำกับข้าวครับ ปลาตะเพียนครับปิดเกมครับ กินขอยาวนะครับ ปิดเกมตัวนี้เลยนะครับ โอเคครับ ครับพี่พิธนะ หมดเวลาแล้วครับ กลับบ้านแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันที่บ้านนะครับไปสรุปผลงานกันที่บ้านว่าวันนี้ได้ปลาทำกับข้าวกี่ตัว ยังไงก็ฝากนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปหน้า เราจะไปตกปลาที่ไหนมีเทคนิคอะไร ให้นะ มารับชมกันก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปสรุปผลกันที่บ้าน เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ ไป ครับ แล้วก็มาสรุปผลงานกันนะครับวันนี้เราได้สักกี่ตัว ผลงานวันนี้ครับ ผลงานวันนี้เราก็ได้2 4 6 8 10 ตัวครับ เวลาชั่วโมงกว่าๆ ครับ ฝากนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาสายหวานด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆจะเอามานำเสนอ เราจะไปตกปลาที่ไหน ก็ขอติดตามกันนะครับให้กดติดตามไว้เลยนะครับ มีรูปโปรไฟล์ขึ้นก็กดติดตามเลยครับ หลังจากที่ผมพูด อยู่นี่จะมีรูปโปรไฟล์ขึ้นนะครับจะรูปวิดีโอต่อไป ให้กดเข้าไปติดตามได้เลยนะครับ ครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ วันหน้าเราจะไป ตกปลาทางไหนกันอีก ก็ติดตาม กันนะครับว่าเราจะไปทางไหนกันต่อ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ
Check it out.